กาลครั้งหนึ่ง ฉันเคยรักเธอ สายลมยามเช้าแห่งฤดูหนาวพัดผ่านถนนเส้นเล็กๆในย่านชานเมืองกรุงเทพ กลิ่นขนมปังอบใหม่และกาแฟหอมกรุ่นลอยออกมาจากหน้าร้าน My Day Cafe ร้านคาเฟ่เล็กๆที่แสนอบอุ่นเหมือนอ้อมกอดในเช้าวันฝนพรำ ภายในร้านถูกตกแต่งด้วยโทนสีครีมและไม้ธรรมชาติ บรรยากาศละมุนละไม มีเสียงเพลงแจ๊สบรรเลงคลอเบาๆ ลูกค้าประจำที่นั่งประจำโต๊ะมุมหน้าต่างก็ยังคงเป็นคุณลุงนักเขียนผู้เงียบขรึม และเด็กมหาวิทยาลัยคู่หนึ่งที่นั่งทำรายงานเงียบๆพร้อมเค้กช็อกโกแลตคนละชิ้น หลังเคาน์เตอร์ไม้โอ๊กประดับแจกันดอกยิปโซ ไมายหญิงสาวเจ้าของร้านวัยยี่สิบปลายยืนสวมผ้ากันเปื้อนสีขาวปักชื่อร้านด้วยลายมือของเธอเอง เธอเป็นผู้หญิงที่มีรอยยิ้มละมุนเหมือนเค้กส้มของเธอ เสียงพูดจาไพเราะละมุนเป็นมิตรกับแขกทุกคนที่เข้ามาที่ร้าน ลาเต้ร้อนหนึ่งแก้วกับบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะคุณธนา ไมค์ส่งแก้วเซรามิกทรงสูงให้กับชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ ผิวขาวแต่งกายเรียบหรูในชุดเชิ้ตฟ้ากับเนคไทเข้ม ขอบคุณครับ คุณไมค์วันนี้ร้านหอมเหมือนเดิมเลยนะครับ ธนายิ้มกว้างก่อนจะมองไปรอบร้านราวกับกำลังมองภาพในกรอบทอง กลิ่นวานิลากับอบเชยค่ะ ลองเมนูใหม่ดูไหมคะ คุกกี้ช็อกโกแลตโฮมเมดเพิ่งอบออกจากเตาเลย เธอยิ้มขณะยื่นจานคุกกี้ให้ลองชิมฟรี มีคนบอกไหมครับว่าคุณมีเสน่ห์มากตอนพูดเรื่องขนม ธนาพูดด้วยเสียงนุ่มนวล ไมค์หัวเราะเบาๆ ถ้ามีคนชมบ่อยขนาดนั้นฉันคงต้องตั้งโต๊ะทำขนมโชว์แล้วค่ะ ธนาเป็นหนึ่งในลูกค้าประจำคนใหม่ที่เริ่มมาเมื่อหกเดือนก่อน เขามักมานั่งตรงมุมขวาของร้าน กินลาเต้ร้อนหนึ่งแก้วกับขนมไม่ซ้ำกันทุกวัน ดูเอกสารหรือไม่ก็นั่งเล่นมือถือ รอจังหวะได้คุยกับไมค์เขาไม่ได้เร่งรุกหรือจีบอย่างเปิดเผย แต่คำพูดและสายตาของเขาก็ไม่เคยปิดบังความชัดเจนในใจ ไมค์เองก็ไม่ได้คิดมากอะไรนัก เธอแค่รู้สึกดีที่มีคนชื่นชมในสิ่งที่เธอรัก การทำขนมและการได้ดูแลร้านเล็กๆแห่งนี้เหมือนบ้านหลังหนึ่ง ตกเย็น หลังจากลูกค้าทยอยกลับไป ร้านเงียบลง เสียงลมเย็นพัดผ้าม่านสีขาวให้พลิ้วไหว เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นอีกครั้ง ชายคนหนึ่งในชุดสูทสีเข้ม ใส่แว่นกรอบบางเดินเข้ามาใบหน้าเรียบเฉยแต่แฝงความอบอุ่น ดนัย ไม่เงยหน้าขึ้นยิ้ม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ผ่านมาทางนี้เลยแวะมาซื้อขนมกลับบ้านนะ ดนัยเป็นเพื่อนสนิทของไมค์มาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เป็นคนเงียบขรึมแต่จริงใจ เขาเคยบอกรักมายเมื่อหลายปีก่อน แต่ถูกปฏิเสธอย่างอ่อนโยน เพราะมายคิดกับเขาแค่ เพื่อน แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ไม่เคยหายไปไหน ยังส่งข้อความวันเกิด และแวะมาดูแลเป็นระยะระยะ อย่างคนที่ยังรัก และยังรอ วันนี้มีพายแอปเปิลเพิ่งออกจากเตานะ เอากลับไปชิมไหม ดนัยพยักหน้า เธอทำขนมอร่อยเสมอ พิมพ์ที่เพิ่งเดินออกมาจากครัวทำหน้าเจื่อนเล็กน้อยเมื่อเห็นดนัย เธอเก็บอารมณ์เงียบก่อนเดินไปอีกมุมของร้าน ดนัยหันไปยิ้มให้เธอ หวัดดีพิมพ์ ไม่เจอกันนานเลยนะ พิมพ์พยักหน้าเบาๆ ค่ะ สายตาของพิมพ์ซ่อนบางสิ่งไว้ข้างในลึกๆที่ไมค์ไม่เคยรู้ เย็นวันหนึ่ง ร้านปิดช้ากว่าปกติ ลูกค้าคนสุดท้ายคือธนา ที่รอจนทุกคนกลับหมด เขาเดินมาหยุดตรงเคาน์เตอร์ มองไมค์ที่กำลังเช็ดแก้วอย่างตั้งใจ วันนี้ผมช่วยเก็บโต๊ะให้ไหม ไมค์หันมายิ้ม ไม่เป็นไรค่ะ ฉันทำจนชินแล้ว ก็แค่อยากอยู่ใกล้ๆเธออีกสักนิด คำพูดที่ไม่มีการปิดบังทำให้ไมค์เงียบไปครู่หนึ่ง เธอมองเขาตรงๆ คุณธนา เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ แล้วเธออยากให้เป็นแค่เพื่อนหรือเปล่าล่ะ เงียบอีกครั้ง ก่อนที่เธอจะตอบ อาจเพราะไม่กล้าหรือไม่แน่ใจ คืนนั้น ดนัยที่กำลังจะกลับบ้าน แวะมาถึงหน้าร้าน เห็นภาพผ่านกระจกบานใส ไมค์กับธนากำลังยืนใกล้กันมาก ราวกับว่าโลกทั้งใบเหลือแค่คนสองคน และแล้ว เขาเห็นธนากอดเธอ ภาพนั้นเหมือนมีดกรีดหัวใจ เขาไม่แปลกใจหรอก เพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นแค่เพื่อน เป็นคนที่ถูกปฏิเสธ แต่สิ่งที่เจ็บคือ ในความเป็นเพื่อน เขาก็ยังหวังว่าเธอจะยังไม่ได้รักใครจริงๆ เขายังเคยคิดว่าอาจจะรอได้ แต่บางทีความหวังเล็กๆของเขา อาจไม่มีวันเป็นจริง คืนนั้น เขาโทรหาพิมพ์ ไปนั่งดื่มด้วยกันหน่อยได้ไหม พิมพ์รับสายด้วยความตกใจเล็กน้อย ก่อนตอบรับทันที เธอเองก็ไม่ได้หวังอะไรหรอก แค่หวังว่าจะเป็นคนที่เขามองเห็นบ้างในคืนนี้ เขากอดเธอ เสียงดนัยแผ่วเบา แต่แหลมคมราวใบมีด พิมพ์นั่งเงียบอยู่ฝั่งตรงข้าม แก้วเหล้าในมือสั่นไหวเล็กน้อย ไมค์ไม่ได้มองฉันเลย พิมพ์ ไมค์ไม่เคยมองฉันเลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาพูดไป เหล้ากระแทกลงคออีกแก้ว เสียงแก้วกระทบโต๊ะเบาๆในบาร์แห่งหนึ่ง พิมพ์นั่งอยู่ตรงข้ามกับดนัยที่ดื่มจนหน้าแดงจัด เธอเมามากแล้วนะดนัย เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปส่งที่บ้าน ไมค์ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าผมยังรักเธออยู่ ดนัยยังคงพูดวนเวียนเรื่องเดิม พิมพ์อยากจะพูดเหลือเกินว่า เธอเองก็รักเขาเหมือนกัน แต่เธอไม่เคยได้รับแม้แต่เศษเสี้ยวสายตาแบบที่เขามองไมค์ พิมพ์ประคองตัวดนัยเรียกรถกลับไปที่บ้าน นั่งพักก่อนนะดนัยเดี๋ยวฉันไปหาน้ำมาให้ดื่ม ดนัยชวนพิมพ์ดื่มเป็นเพื่อนต่อ เธอยังคงนั่งฟังดนัยพูดและคอยให้กำลังใจ แต่หัวใจของเธอกลับเริ่มเต้นแรงไม่หยุด เธออยากเป็นคนที่ปลอบประโลมความเจ็บปวดนั้นให้กับดนัย และแล้วในค่ำคืนที่แสงสลัวและหัวใจสับสน พิมพ์ค่อยๆโน้มหน้าไปใกล้ดนัย ริมฝีปากของเธอแตะลงอย่างแผ่วเบา ดนัยผงะเล็กน้อย ก่อนจะจูบตอบกลับไปอย่างไม่รู้ตัว ทั้งคู่เมา ทั้งคู่เศร้า ทั้งคู่หลงทางในความรู้สึกในห้องที่มีเพียงเธอและดนัย พิมพ์มองเขาด้วยดวงตาที่เปียกปอน แล้วปล่อยให้ทุกอย่างพาไปตามอารมณ์ แต่ฉันมองเธอตลอดนะดนัย และฉันรักเธอ คำพูดนั้นหลุดออกจากปากเธอเป็นครั้งแรก ไม่ใช่คำกระซิบ ไม่ใช่คำที่รอเวลาเหมาะสม แต่เป็นเสียงจริงของหัวใจที่อัดแน่นมานานนับปี ดนัยชะงัก เขาหันมามองเธอในระยะใกล้จนลมหายใจปะทะกัน พิมพ์ไม่หลบตาอีกต่อไป น้ำตาเธอคลอ แต่ใบหน้าแน่วแน่ ฉันรู้ว่าเธอรักมาย และคืนนี้เธอเจ็บ แต่ได้โปรด มือของพิมพ์ยกขึ้นแตะแก้มเขาเบาๆ นิ้วหัวแม่มือไล้รอยน้ำตาอย่างอ่อนโยน อย่าผลักฉันออกเลย เขาไม่พูดอะไร แต่สัมผัสของมือเธอบนแก้มเขา เสียงสะอื้นที่กลืนลงคอ รอยจูบที่เธอยื่นให้เขาในวินาทีถัดมา เขาตอบรับ ริมฝีปากของเขาทาบทับลงมาอย่างช้าๆ แล้วแนบแน่นขึ้นเรื่อยๆราวกับคนที่พยายามจมหายจากความเจ็บ และเธอคือสิ่งเดียวที่ยึดไว้ได้ในทะเลใจที่กำลังจมลึก เสื้อเชิ้ตของเขาถูกปลดกระดุมลงทีละเม็ด เธอสอดมือเข้าไปใต้เนื้อผ้า สัมผัสไออุ่นและรอยสั่นสะท้านที่เขาเก็บซ่อนไว้ เขาประคองใบหน้าเธอไว้ทั้งสองมือ จูบเธอราวกับจะจำทุกส่วนของเธอไว้ให้ลึกที่สุด บนเตียงนอนสีน้ำตาลอ่อน ร่างของทั้งสองแนบชิด สอดประสานกันอย่างไม่มีช่องว่าง เขาสัมผัสเธอเหมือนคนที่ไม่เคยได้รับไออุ่นมาก่อน เธอสัมผัสเขาเหมือนคนที่เฝ้ารอมาทั้งชีวิต เสียงลมหายใจหนักหน่วง เสียงเตียงที่สั่นไหวเบาๆ เสียงครวญครางของใครบางคนที่เก็บซ่อนความรักไว้จนล้นหัวใจ ในคืนที่โลกของเขาพังลง เธอคือที่พักพิงสุดท้าย หลังจากความเงียบสงบลง ดนัยนอนนิ่ง มองเพดาน พิมพ์นอนกอดเขาเงียบๆจากด้านข้าง เขาไม่ได้พูดอะไรอีก เธอรู้ คืนนี้แม้จะมีร่างกาย แต่หัวใจเขาอาจยังอยู่กับผู้หญิงอีกคน แต่เธอไม่เสียใจเลย ที่ได้เป็นคนที่เขาหันมาหา แม้เพียงคืนเดียว เช้าวันรุ่งขึ้นดนัยสะดุ้งตื่น เตียงว่างเปล่า เสื้อผ้าถูกพับเรียบร้อยไว้ข้างเตียง กลิ่นหอมจางๆของเธอยังติดผ้าปู เขาลุกขึ้น และเห็นข้อความในมือถือขึ้นมา ขอโทษนะดนัย ที่ฉันหายไปแบบนี้ ฉันไม่ได้เสียใจที่เกิดเรื่องเมื่อคืน แต่ฉันกลัว กลัวว่าเธอจะมองฉันเปลี่ยนไป ฉันไม่อยากให้สิ่งนั้นเป็นพันธะของเธอ ฉันแค่รักเธอ และคืนนี้ มันคือความทรงจำที่ฉันจะเก็บไว้คนเดียว เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ในมือยังคงถือโทรศัพท์ไว้ หัวใจของเขาหนักหน่วงราวจะระเบิด พิมพ์ อย่าหายไปแบบนี้ เขารีบกดเบอร์โทรหาพิมพ์ ไม่มีสัญญาณตอบรับ เขารีบขับรถไปยังคอนโดของเธอ เคาะประตูซ้ำๆแต่ก็ไม่มีเสียงตอบ เขารู้แล้วว่าคืนนี้ไม่ได้เกิดจากแค่ ความเมา แต่มันเกิดจากความเหงาของสองดวงใจที่เคยขนานกันมานานเกินไป จนในที่สุดก็ยอมเบี่ยงเข้าหากันแค่ชั่วครู่หนึ่ง ก่อนจะหลบหายไปคนละทาง เสียงฝนตกพรำบางเบาในเย็นวันหนึ่ง ไมค์ปิดร้านช้ากว่าปกติหลังจากมีลูกค้าชาวต่างชาติเข้ามาสั่งกาแฟรอบสุดท้าย พร้อมเค้กเลมอนชิ้นโตที่เธออบสดๆเมื่อตอนเช้า พอปิดประตูร้านลง ไมค์ก็ถอนหายใจยาว เหนื่อย แต่โล่ง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ธนา เธอรับสายอย่างไม่ลังเล เลิกงานหรือยังครับ เพิ่งปิดร้านเลยค่ะ งั้นอย่าเพิ่งกลับ ผมอยู่หน้าร้านแล้ว ไมค์หัวเราะอย่างตกใจ เธอก้าวออกไปยังหน้าร้าน และเห็นเขายืนกางร่มอยู่ข้างรถ เขายื่นถุงใส่อะไรบางอย่างให้ ซื้อข้าวต้มปลาจากเจ้าประจำมาฝากครับ คุณบอกเมื่อวานว่าชอบกินตอนฝนตก เธอเงยหน้ามองเขา รอยยิ้มซื่อๆของธนาไม่เคยหวือหวา แต่ทุกครั้งที่เห็น มันอบอุ่นจนเหมือนใจเธอคลายลงทีละชั้นทีละชั้น คืนนั้น ทั้งสองนั่งกินข้าวต้มอยู่บนชั้นลอยของร้านที่เธอจัดเป็นมุมพักผ่อนเล็กๆริมหน้าต่าง เสียงฝนโปรยเบา พัดกลิ่นลมหอมชื้นเข้ามา ไม่ครับ ครับไม่ตอบพร้อมกับมองที่ดนัย ผมดีใจ ที่คุณยอมให้ผมอยู่ใกล้ๆแบบนี้ เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ริมฝีปากของเธอสั่นเล็กน้อย ดวงตาสะท้อนความปวดร้าวและกล้าหาญในเวลาเดียวกัน คุณรู้ไหม ช่วงเวลาที่ฉันได้อยู่กับคุณ ฉันไม่เคยกลัวเลยว่าจะเจ็บ ฉันแค่รู้สึกปลอดภัย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการปล่อยใจ หลังเก็บจาน เขาช่วยเธอล้างช้อนล้างชามเหมือนเคย แต่มือของเขาจับมือนุ่มๆของเธอไว้ในน้ำอุ่นใส นานเกินกว่าจะบอกว่า บังเอิญ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ เขาก็ยังจ้องเธอเหมือนเดิม ไม่มีคำถาม ไม่มีการเร่งเร้า ฉันไม่อยากคิดมากในคืนนี้ ฉันแค่อยากรู้ว่าถ้าฉันปล่อยใจให้คุณ มันจะอบอุ่นแบบนี้ตลอดไปไหม ธนาไม่ได้พูดอะไร เขาเพียงแค่พาเธอกลับขึ้นไปยังชั้นลอยอีกครั้ง ฝนยังคงตก เสียงสายฝนกลายเป็นเสียงพื้นหลังให้กับค่ำคืนที่เนิบนุ่ม เสื้อของเธอชุ่มเหงื่อจากการทำงาน เขาเช็ดหน้าผากให้เธอด้วยผ้าเย็นอย่างอ่อนโยน เธอเอื้อมมือไปแตะอกของเขา รับรู้ถึงจังหวะเต้นของหัวใจที่เร็วขึ้นใต้ฝ่ามือ ริมฝีปากของเธอเริ่มเผยอช้าๆ เขารอไม่รุกไม่เร่ง จนเธอเป็นฝ่ายขยับเข้าหาเขาก่อน จูบของเขาไม่เหมือนใครเลย มันไม่ได้เร่าร้อน แต่มันลึกซึ้ง เหมือนกำลังโอบกอดหัวใจที่เคยแตกสลายของเธอไว้ทั้งดวง เขากอดเธอไว้ในอ้อมแขน มือของเขาประคองแผ่นหลังเธอไว้มั่น ราวกับไม่อยากให้เธอล้มอีกครั้ง เสื้อของเธอหล่นลงข้างตัว แขนเขาโอบร่างเธออย่างแผ่วเบาและเคารพ สายตาของเขามองเธอราวกับมองดวงดาว ก่อนจะก้มจูบริมฝีปากเธออีกครั้ง นุ่มลึกและแนบแน่น ชั่วขณะหนึ่ง โลกทั้งใบเงียบลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจ เสียงเต้นหัวใจสองดวง และเสียงฝนที่ตกเหมือนจังหวะดนตรีประกอบฉากรักที่เงียบงัน รุ่งเช้า ไมค์ตื่นขึ้นในอ้อมกอดเขา แสงแดดอ่อนสาดลอดม่านเข้ามา เธอมองเขานิ่งๆ เขายังหลับ ใบหน้าไร้ความกังวล ใจเธออ่อนโยนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความสัมพันธ์ของไมค์และธนาเป็นไปอย่างราบรื่น และแนบแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง ไมค์นั่งนิ่งอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำร้านคาเฟ่ที่เธอรัก มือสั่นเทาขณะถือที่ตรวจครรภ์สีขาวสองขีดในมือ ดวงตาเบิกกว้าง เป็นไปไม่ได้ ฉันแค่ แค่คลื่นไส้ธรรมดา แต่ความจริงตรงหน้าก็ไม่อาจปฏิเสธได้ เธอท้อง ภาพที่ธนาหอมหน้าผากเธอ รอยจูบที่นุ่มนวล เธอจำได้ชัดทุกสัมผัส ทุกเสียงหายใจ และความรู้สึกในอกที่อบอุ่นในวันนั้น แต่เวลานี้ มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว เมื่อไม่กี่วันก่อน ไมค์เล่าเรื่องปัญหาที่ดินที่ครอบครัวเธอนำไปจำนองเพราะหนี้พนันของพ่อให้ธนาฟัง หวังว่าอย่างน้อยจะได้คำแนะนำ หรืออ้อมกอดที่อบอุ่นสักนิด แต่น้ำเสียงของเขาในวันนั้นกลับเปลี่ยนไป เขาเริ่มเว้นระยะ พูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ไม่กล้าสบตาเธอเหมือนเคย เธอไม่กล้าบอกธนาเรื่องลูก หลังจากเห็นว่าเขามีท่าทีเปลี่ยนไป และสุดท้ายเขาก็เริ่มหายไปจากชีวิตเธอช้าๆ โดยไม่มีคำร่ำลา และโดยที่ไม่รู้เลยว่าไมค์กำลังจะมีลูกกับเขา มายเดินออกจากร้านช้าๆปิดไฟปิดประตู ในใจของเธอไม่มีเสียงใดดังนอกจากความเงียบ คาเฟ่ที่เธอรักกำลังจะหายไป เพราะพ่อของเธอทำให้ที่ดินถูกยึด เพราะเจ้าหนี้มาทวงถึงหน้าบ้าน เพราะเธอไม่มีที่อยู่ ไม่มีร้าน และตอนนี้ เธอไม่มีธนา เธอกลับไปนั่งคนเดียวที่สวนสาธารณะ นั่งบนม้านั่งที่ครั้งหนึ่งเคยนั่งคุยกับธนาในวันที่ฝนตก น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ เธอเอามือแตะท้องของตัวเองเบาๆ แม่ขอโทษนะลูก แม่ยังไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงต่อ ในขณะที่โชคชะตาพาเธอลงเหว ดนัยกลับอยู่ไม่ไกล เขาแอบถามจากเพื่อนร่วมกลุ่มเก่าของพิมพ์ และได้รับคำตอบว่าเธอ ย้ายออกจากห้องไปแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน เบอร์ติดต่อก็ติดต่อไม่ได้ และในช่วงเวลานั้น เขาเห็นโพสต์หนึ่งในโซเชียลของมาย โพสต์สุดท้ายก่อนร้านจะปิด พร้อมแคปชั่นสั้นๆ ขอบคุณทุกคนที่เคยมาอยู่ในวันดีๆของร้าน My Day Cafe ค่ะ คืนนั้น ดนัยไปรอหน้าบ้านของมาย เขาเห็นเธอกำลังยืนมองประตูเหล็กของร้านตัวเองเงียบๆราวกับพยายามฝังความทรงจำทั้งหมดไว้ที่นั่น มาย เสียงของเขาทำให้เธอสะดุ้ง เมื่อหันมาเห็นดนัย ดวงตาของเธอรื้นน้ำตาในทันที ฉันไม่มีที่ไปแล้ว เธอพูดเบาๆ ดนัยเดินเข้าไปใกล้ยื่นมือออกมาหาเธอ มาอยู่กับผมก่อนนะ บ้านของฉันมีห้องว่างอยู่ ห้องครัวก็พร้อม ถ้าจะอบขนมขายออนไลน์หารายได้ไปก่อน ผมยินดีนะ ไมค์เงียบไปนาน ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ ชีวิตใหม่ของไมค์เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในห้องเล็กๆที่บ้านของดนัย ดนัยจัดหาอุปกรณ์อบขนมให้เธอทุกอย่าง ตั้งแต่เตาอบเล็กๆไปจนถึงกล่องใส่ขนม เขาไม่ถามอะไรแม้แต่คำเดียว ไม่ถามถึงธนา ไม่ถามถึงพ่อของเธอ เขาเพียงแค่อยู่ อยู่ในวันที่เธอล้มเหลวที่สุด ไมค์ไม่เคยรู้เลยว่าเขามองเธอตอนเธอหลับ เขาฟังเสียงเธอร้องไห้ในห้องตอนดึกๆ และเขายังคงยิ้มให้เธอเหมือนเมื่อวันวาน หลายสัปดาห์ผ่านไป ท้องของไมค์เริ่มโตขึ้นทีละน้อยทีละน้อย มากพอให้คนตาไวอย่างดนัยสังเกตได้ วันหนึ่งหลังจากแพ็คขนมเสร็จ ดนัยเดินเข้ามาหาเธอช้าๆและนิ่งๆ ไมค์เขาเรียกชื่อเธอเบาๆ เธอหันไปหา ยิ้มบางๆเหมือนทุกครั้ง ผมจะเป็นพ่อของลูกให้ไมค์เองนะ ดนัยพูดชัดเจน น้ำเสียงมั่นคง ไมค์ชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง น้ำตาเริ่มไหลออกมาทันที ดนัย เธอไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นหรอก ผมไม่ได้ทำเพราะจำเป็น ผมอยากให้ไมค์มีชีวิตที่ไม่ต้องอายใคร ให้ไมค์และลูกมีครอบครัวที่อบอุ่น ถึงผมจะไม่ใช่พ่อที่แท้จริงก็เถอะ ไมค์ปล่อยน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง ตั้งแต่ที่ธนาค่อยๆหายไป ความกลัวในใจของเธอ ความไม่พร้อมในชีวิต และความจริงที่เธอพยายามแบกไว้คนเดียวดนัยนั่งฟังเงียบๆไม่ขัด ไม่ซัก ไม่ซ้ำเติม เขาเพียงพูดเบาๆว่าไม่เป็นไรแล้วนะ จากนี้ไป ผมจะอยู่ตรงนี้เสมอ ไมค์ร้องไห้หนักขึ้น แต่เป็นน้ำตาที่อบอุ่นที่สุดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เธอแทบหายใจไม่ออก คำพูดของเขาชัดเจน หนักแน่น และเต็มไปด้วยความกล้า แต่ตอนนี้หัวใจของเธอกลับรู้สึกว่างเปล่า ดนัย ขอบคุณมากนะ วันหนึ่ง ไมค์ออกไปซื้อของข้างนอก และเธอบังเอิญเจอกับพิมพ์ที่ไม่ได้เจอกันมานาน พิมพ์ ไมค์รีบตะโกนเรียก อ้าวไมค์ พิมพ์ตอบกลับอย่างดีใจ พวกเธอดีใจกันมาก ไมค์สังเกตเห็นว่าพิมพ์ก็มีท้องอ่อนๆเหมือนกัน ยินดีด้วยนะไมค์ ฝากแสดงความยินดีกับธนาด้วยนะ พิมพ์รีบพูดแสดงความยินดีกับเธอกับธนาก่อน ไมค์อึ้งไปครู่หนึ่ง ไม่ใช่ลูกธนาหรอกพิมพ์ ลูกของดนัยน่ะ พิมพ์อึ้ง พูดไม่ออก น้ำตาคลอ แล้วเธอหลักพิมพ์ พาแฟนมาทานข้าวด้วยกันบ้างสิ พิมพ์เงียบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่รู้ว่าจะตอบว่าอย่างไร ไมค์เห็นอาการของพิมพ์ก็เข้าใจดีถึงความรู้สึกของเพื่อน เธอจึงไม่ได้ถามต่อ และเปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นแทน เมื่อไมค์กลับมาที่บ้าน วันนี้เราเจอพิมพ์ด้วยล่ะ ไมค์รีบเล่าให้ดนัยฟัง รู้ไหม พิมพ์ท้องอยู่ด้วยนะ ดนัยอึ้งพูดไม่ออก คืนนั้น เขานอนไม่หลับทั้งคืน วันรุ่งขึ้น เขารีบออกจากบ้านเพื่อไปหาพิมพ์ที่คอนโด ก็พบว่าคอนโดที่พิมพ์เคยอยู่มีป้ายประกาศขายแล้ว เขาจึงติดต่อไปยังเบอร์ในประกาศ สวัสดีค่ะ พิมพ์ใช่ไหม ดนัยรีบพูดขึ้นมา เสียงอีกฝั่งเงียบไป อย่าเพิ่งวางสายนะพิมพ์ ดนัยพูดต่อ ยินดีด้วยนะคะที่คุณจะมีลูกกับไมค์เสียงจากอีกฝั่งหนึ่งพูดขึ้นและรีบวางสายทันที ดนัยพยายามกดโทรไปอีกหลายรอบ แต่ก็ไม่สามารถติดต่อเบอร์นั้นได้แล้ว หลังจากวันนั้น ดนัยยังคงแวะมาที่คอนโดเรื่อยๆ แต่ก็ไม่เจอใคร และเบอร์ในป้ายประกาศนั้น ก็กลายเป็นเบอร์โทรศัพท์ของนายหน้าไปเสียแล้ว เวลาผ่านไป ไมค์ก็คลอดลูกออกมาเป็นเด็กผู้ชาย ชื่อมาร์ช และอาศัยอยู่ด้วยกันกับดนัยเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แต่ในใจของดนัยยังคงคิดเรื่องของพิมพ์อยู่เสมอ และคิดว่าลูกของพิมพ์ต้องเป็นลูกของเขาแน่ๆ ช่วงวันหยุดยาว ดนัยพาไมค์และมาร์ชไปเที่ยวทะเล เสียงหัวเราะสดใสของเด็กน้อย มาร์ช ดังขึ้นเมื่อเขานั่งเล่นของเล่นบนผืนทรายริมชายหาด ท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นของครอบครัวเล็กๆที่กำลังค่อยๆเรียงร้อยกันขึ้นใหม่ มายนั่งอยู่ข้างๆดนัย ใบหน้าของเธอสดใสขึ้นมากกว่าที่เคยเป็นมา ดนัยจับมือเธอเบาๆ รู้สึกถึงความรักที่เต็มเปี่ยมในใจ ขอบคุณนะที่ดูแลเธอและลูกเป็นอย่างดี มายพูดด้วยรอยยิ้ม ดนัยยิ้ม มองไปยังมาร์ช ผมดีใจที่มีมายและมาร์ชอยู่ข้างๆผม ผมสัญญาว่าจะดูแลมายและมาร์ชให้ดีที่สุด ในขณะที่ทั้งคู่จูงมือกันมาร์ชวิ่งเข้ามาหาเขาและมายอย่างมีความสุข ไม่นานหลังจากนั้นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาบนชายหาด น้องพาย รอแม่ด้วยค่ะ เสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้น เป็นเสียงที่คุ้นเคยสำหรับดนัยและมาย เมื่อทั้งคู่มองไปก็เห็นแม่ของเด็กผู้หญิงคนนั้น พิมพ์ มายรีบตะโกนเรียก ดนัยยังคงอึ้งพูดอะไรไม่ออก พิมพ์หันมาและยิ้มให้มายและดนัย ความรู้สึกอันซับซ้อนของอดีตกลับมาหลอมรวมกันอีกครั้ง มาย ฉันดีใจที่เห็นเธอกับดนัยมีความสุข ลูกของพวกเธอน่ารักมากเลยนะ พิมพ์พูดอย่างจริงใจ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย วันนี้ทานข้าวเย็นด้วยกันไหม มายรีบชวนพิมพ์ ได้สิ พิมพ์ตอบ ฝั่งดนัยยังคงนิ่งเงียบไม่ทันพูดอะไร มื้อเย็นวันนั้น มายและพิมพ์พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ส่วนดนัยได้แต่นั่งเงียบๆ และคิดอะไรต่ออะไรมากมาย แม่ครับ แม่ครับ ผมอยากไปห้องน้ำครับ น้องมาร์ชเรียกมาย หนูก็อยากไปห้องน้ำเหมือนกันค่ะ น้องพายพูดกับพิมพ์ เดี๋ยวฉันพาทั้งสองคนไปเอง พวกเธอนั่งทานกันต่อเถอะ มายรีบพูดแล้วพาเด็กทั้งสองคนไป ระหว่างนั้นในความเงียบบนโต๊ะอาหาร ดนัยกำลังจะพูดอะไรออกมา ดนัยดูแลมายและน้องมาร์ชให้ดีนะ พิมพ์รีบพูดขึ้นมาก่อนด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เธอรู้ดีว่าดนัยรักมายมากแค่ไหน วันนี้มายมาอยู่กับเขาแล้ว ก็ขอให้เขารักมายให้มากที่สุด ส่วนตัวเธอเอง ตอนนี้มีแค่ความรักที่ให้กับน้องพายเท่านั้น ดนัยกำลังจะพูดตอบ แม่ หนูง่วงแล้วค่ะ เสียงน้องพายตะโกนเรียกพิมพ์ ถ้างั้นเราขอตัวพาลูกไปนอนก่อนนะ พิมพ์เอ่ยลาดนัยและมาย คืนนั้น ดนัยนอนไม่หลับทั้งคืน สมองเขาแทบจะระเบิด อยากจะมีเวลาอีกสักนิดเพื่อจะพูดคุยกับพิมพ์ แต่เขาก็ทำไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ดนัยหวังว่าจะได้พบกับพิมพ์อีกครั้ง แต่เธอก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมไปแต่เช้าแล้ว หลังจากวันนั้น เขาก็ดูแลมายและน้องมาร์ชเป็นอย่างดี และนานๆทีถึงจะได้ยินข่าวคราวของพิมพ์และน้องพายบ้างบางครั้ง แต่เขาก็จะยึดมั่นในสิ่งที่พิมพ์บอกเขา คือให้เขาดูแลมายและน้องมาร์ชให้ดีที่สุด ถึงแม้ในใจเขาจะคิดถึงพิมพ์และอยากเจอน้องพายแค่ไหนก็ตาม ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของมายด์ ดนัยและพิมพ์นะคะ ติดตามเรื่องราวสนุกๆอัปเดตใหม่ๆได้ที่ช่อง IloveStoryTelling และฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆนะคะ